บ้านเพื่อคนไทยเนี่ยจริงๆมันคือสร้างความเท่าเทียมนะอาจารย์ลดความเหลื่อมล้ำนะ
ไม่ใช่เลยมันเป็นสร้างความเหลื่อมล้ำเลยสมมติถ้าเกิดอยู่ดีๆผมไปจองเนี่ยอย่างลูกผมเนี่ยยังไม่มีบ้านของตัวเองเหมือนกันผมก็ให้ลูกไปจองได้ นะมันไม่ได้ดูเลยว่าจนหรือไม่จนเพราะผมบ้านตั้งตัวสำหรับคนไม่ได้สำหรับคนจนถ้าไม่ได้สำหรับคนจนคุณไปช่วยเขาทำไมถ้าที่ลงกม.11เรามาสร้างโรงพยาบาลมั่งเอามาสร้างสาธารณูปโภคอะไรที่มันดีต่อส่วนรวมเนี่ยนะ
อืม
มันดีกว่าที่เราจะมาแจกจ่ายให้คนที่บังเอิญไปจับฉลากได้มาเนี่ยปกติในทางหลักการช่วยเหลือคนในประเทศชาติคือช่วยเหลือคนที่จนๆนะอันนี้อยู่ไม่จนผ่าไปช่วยเขาทำไม
แล้วอาจารย์จะทำยังไงถ้าเป็นอาจารย์เนี่ยมันมีปัญหาเนี่ยคนรุ่นใหม่ที่เพิ่งเข้าทำงานไม่สามารถที่จะเข้าถึงอสังหาริมทรัพย์ได้
จับ ได้เยอะแยะไปอย่างที่บอกเนี่ยบ้านราคาขายราคาต่ำกว่าที่เขาทำเนี่ยยังมีตั้งเยอะแยะหรือถ้าเหมือนที่เขาทำเนี่ยยังมีตั้งเยอะแยะในพื้นที่เดียวกันนั้นเลยเนี่ยนะมันเป็นแค่น้ำจิ้มแล้วเป็นการโฆษณาชวนเชื่ออย่างหนึ่ง 1,000 กว่าหน่วยที่อยู่กม.11นะใครได้ไปถึงว่าถูกหวยใช่ไหม เชื่อว่าวันที่ 20 มกราคมเนี่ยคนแห่ไปจองกันเป็นแสนพอคนไปจองเป็นแสนเนี่ยรัฐบาลบอกเห็นไหมมีความต้องการสูงสร้างมันไปเลย 300,000 หน่วยเจ๊งพอดีแล้วไอ้ที่บอกว่าจะจ้างพวกผู้รับเหมามาสร้างคุณจะไปจ้างใครมาสร้างใช่ไหมจ้างจีนใช่ไหมจ้างจีนมาสร้างแล้วคุณไม่ส่งเสริมผู้ประกอบการไทยเลยอันเนี้ยความเปิดเผยต่างๆยังไม่ชัดเจนเลย
คุยกันเรื่องของทิศทางตลาดที่อยู่อาศัยของประเทศไทยแล้วครับคือช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มันก็ค่อนข้างที่จะแย่มาก
ได้ครับ
คำถามแรกอยากจะคุยก่อนก็คือ เราผ่านจุดต่ำสุดมาแล้วยังครับเรื่องของตลาดอสังหาริมทรัพย์ของประเทศไทยเรา
ครับก็น่าจะเป็นไปได้นะครับที่จะต่ำสุดเนื่องจากว่า ปี 2567 ที่ผ่านมานี่ก็มีการเปิดตัวโครงการใหม่ประมาณสัก 60,000 หน่วยในกรุงเทพนะครับแต่ว่าในปี 2566 เนี่ยมันเปิดตัวเรื่อง 100,000 หน่วย 65 ก็ 100,000 หน่วย ทั้งนี้เป็นเนื่องจากว่าเศรษฐกิจบ้านเราไม่ค่อยเจริญขึ้นเท่าไหร่เนี่ยครับแต่ก็คาดการณ์ว่าปี 68 นี้เนี่ยเศรษฐกิจน่าจะดีขึ้นไม่มากก็น้อยอะไรเงี้ยครับดังนั้นก็คงจะไม่ได้ หดตัวลงไปกว่านี้อาจจะยังเติบโตได้ประมาณสัก 5% อย่างนี้เป็นต้นครับ
หมายถึงว่าตลาดอสังหาริมทรัพย์ของไทยเนี่ยโดยประมาณการนะครับน่าจะประมาณ 5%
ครับที่จะเติบโตขึ้นในปี 68 นี้นะครับ
โอเค แล้วมันมีปัจจัยอะไรที่จะทำให้มันเติบโตขึ้นนะครับ
เนื่องจากว่า
ปัจจัยหลักๆ
GDP อาจจะเติบโตเพิ่มมากขึ้นเล็กน้อยอะไรอย่างนี้เนี่ยนะครับในขณะเดียวกันนี่ถ้ารัฐบาลส่งเสริมเช่นว่าการลดภาษีค่าธรรมเนียมโอนอะไรต่างๆนี่ก็ช่วยได้หรือถ้ารัฐบาลสามารถที่จะเจรจาได้สำเร็จเกี่ยวกับเรื่องการลดดอกเบี้ยเงินกู้อะไรอันนี้ก็ช่วยได้เยอะครับ
ภาพรวมของตลาดอสังหาริมทรัพย์ในปีนี้จะเป็นยังไงครับ
ในปี 68 นี้เนี่ยครับก็เราคาดว่าน่าจะมี โครงการที่อยู่อาศัยอย่างในกรุงเทพเนี่ยเปิดใหม่กว่ามารวมๆกันแล้วอาจจะประมาณสัก 65,000 อย่างเงี้ยมากกว่าปี 67 นี่ที่ 60,000 อย่างเงี้ยเนี่ยครับหรือจะไปถึง 70,000 ก็อาจจะเป็นไปได้ในต่างจังหวัดก็ ค่อนข้างจะฟื้นตัวเร็วว่าในเมืองท่องเที่ยวอะไรเงี้ยนะเนื่องจากมีการนักท่องเที่ยวมากขึ้นเป็นต้น
อืม อืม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 มันจะกระจุกตัวไหมครับเฉพาะในกรุงเทพกับเมืองหลักๆไหมครับ
คือครึ่งหนึ่งของโครงการอสังหาริมทรัพย์ทั้งหลายเนี่ยเกิดในกรุงเทพและปริมณฑลอีกครึ่งหนึ่งเกิดทั่วประเทศ
อืม
นะแต่ว่าทั่วประเทศเนี่ยมีจังหวัดใหญ่ๆเนี่ยครับประมาณสัก10จังหวัด
อืม
นะที่เป็นจังหวัดใหญ่
อืม
นะแล้วก็มีอีกประมาณสัก30จังหวัดที่เป็นจังหวัดรองๆนะที่เหลือเนี่ยอีกประมาณเกือบ40จังหวัดเนี่ยเป็นจังหวัดเล็กๆซึ่งแบบว่าอาจจะไม่ค่อยมีอะไรเกิดขึ้นเท่าไหร่อย่างเช่นว่า
อืม อืม อืม
เลยอยุธยาไปแล้วก็เป็นอ่างทองสิงห์บุรีชัยนาทอุทัยธานีแถวนี้นี่เงียบสนิทอะไรเงี้ยนะครับ
อืม อืมครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เห็นเรื่องของ ความซบเซาแล้วกันความซบเซาของตลาดอสังหาริมทรัพย์
ครับผม
คือคนนอกอาจจะมองไม่เห็นภาพอยากถามคนที่เป็นอยู่ในวงการเนี่ยครับว่า
ครับผม
มันพอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพไหมครับว่ามันแย่ขนาดปี67ที่ผ่านมา
โอ้ก็อย่างเช่นว่าคนไปขอกู้แล้วก็ไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยครับแต่ว่าการที่ขอกู้ไม่ผ่านเนี่ยมันก็มีเพิ่มขึ้นกว่าเดิมเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะมี
อืม
20% อย่างมากต่อมาก็อาจจะ 30-40% เดี๋ยวนี้อาจจะเกินครึ่งอะไรอย่างเงี้ยเนื่องจากว่าบางคนที่มีความพร้อมแต่เราไปส่งเสริมให้เขาซื้อบ้าน
อืม อืม
นะก็เลยแบบว่า ติดเครดิตบูโรบ้างก็เลยไม่สามารถที่จะซื้อบ้านได้ก็เลยเป็นปัญหาว่าที่เราผลิตออกมาเนี่ยอาจจะล้นเกินนะครับ
อืม อืม อืมอืมอาจารย์ครับมันจะมีปัจจัยอะไรในปีนี้ครับที่มันจะมาเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรอะมาถ่วงหรือมาเป็นอุปสรรคในการเนี่ยทำให้ตลาดที่อยู่อาศัยของเรามันไม่กลับมาคึกคักหรือว่ามันไม่เติบโตขึ้นแบบ
ก็คืออย่างที่ว่าเนี่ยเศรษฐกิจถ้าเกิดว่าเติบโตน้อยเนี่ยมันก็อาจจะทำให้การเจริญเติบโตของที่อยู่อาศัยน้อยลงเพราะว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเป็นปัจจัยที่ขึ้นต่อเศรษฐกิจ
อืม อืม
นะครับหรือว่าถ้าเกิดดอกเบี้ยยังคงสูงๆอยู่อาจจะเป็นปัญหาได้
อ
นะครับหรือืว่าถ้าเราไม่มีการปรับปรุงข้อกฎหมายต่างๆอย่างเช่น
ม อืม
การคุ้มครองเงินดาวของคนซื้อบ้าน
อืม
ทำให้ชาวบ้านมีความมั่นใจในการซื้อบ้านไม่มีการดูแลเนี่ย
อืม
ก็อาจจะทำให้ความมั่นใจซื้อในการซื้อไม่เพิ่มขึ้นเท่าที่ควรนะครับ
อืม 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 ขออนุญาตถามเรื่องเกี่ยวกับสภาพข้อมูลเป็นข้อมูลในปัจจุบันนิดหนึ่งครับว่าตอนนี้เรามีสต็อกค้างอยู่ที่แบบมันมีปัญหาว่าขายไม่ออกเนื่องจากปัญหาเรื่องของหนี้ครัวเรือนมันสูงเรื่องของการที่แบงก์ไม่ปล่อยเนี่ย
ครับผม ครับผม ครับผม
ตอนนี้เรามีสต็อกค้างเนี่ย
ครับ
ในกรุงเทพและต่างจังหวัดเยอะประมาณเท่าไหร่ครับทั้งประเทศ
ครับผม คือในกรุงเทพเนี่ยมันก็มีอยู่ประมาณสัก 230,000 หน่วยที่อยู่ในมือของผู้ประกอบการพัฒนาที่ดินรอขายอยู่เนี่ยครับถ้าในต่างจังหวัดเนี่ยก็จะมีอีกประมาณ 200,000 เศษ
อืม
รวมแล้วเนี่ยประมาณสัก 400,000 เศษเนี่ยครับ
โอ้
400,000 ที่อยู่ในมือของผู้ประกอบการพัฒนาที่ดินแต่ว่าถ้าเกิดว่ารวมของชาวบ้านที่เป็นบ้านมือสองด้วยเนี่ยครับคาดว่าจะมีอีกเป็น1
อ่า
ล้านหน่วย คือบ้านมือสองเนี่ยมีขนาดใหญ่กว่า
อ่า อืม
คือในกรุงเทพมหานครเราเนี่ยมีบ้านที่สร้างเสร็จแต่ไม่มีคนอยู่นะถึง
อืม
600,000 หน่วย ในต่างจังหวัดอีกประมาณ
อืม
600,000 หน่วยรวมแล้ว1.2 ล้านแต่ไม่ใช่ว่าไอ้บ้านที่มีคนอยู่นี่จะตั้งใจจะขายสักอย่างเดียวบางทียังไม่พร้อมหรือว่าเป็นบ้านผีสิงหรืออะไรพวกนั้นเนี่ยนะครับ
อืม อืม
ดังนั้นมีส่วนนึงที่มาขายเลขส่วนหนึ่งมีคนอยู่อาศัยแต่ก็ต้องการจะขายเหมือนกัน
อืม
แล้วก็เลยประเมินไว้ว่าบ้านที่ต้องการจะขายเนี่ยมีประมาณสัก1.2 ล้าน
อืม
นะโดยที่มันเป็นของ developer เนี่ยประมาณสัก 400,000 เป็นของชาวบ้านอีกประมาณสัก
อืม
800,000 900,000 อะไรเงี้ยเนี่ยครับ
อืม ก็ผมถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ supply มันยังล้นเรียกว่า supply ล้นตลาดได้ไหม
อ๋อก็เป็นไปได้ครับก็ถือว่ายังมีความต้องการที่อยู่อาศัยอยู่เหมือนกันแต่ปีนึงมีความต้องการที่อยู่อาศัยประมาณสัก100,000สมัยก่อนแต่เดี๋ยวนี้ความต้องการที่อยู่อาศัยหดตัวลงเหลือสัก
ยังล้น
60,000 อะไรเงี้ยครับมันก็ทำให้ ภาวะตลาดที่มันรอคนมาซื้ออยู่เนี่ยก็
อืม
จะขายได้ช้าลงนั่นเองครับ
อืมอืมอืม เอ้ยอย่างนี้เนี่ยมันจะก่อให้เกิดมันจะนำไปสู่ crisis ในปีนี้ไหมครับ
อ๋อถ้าใครเสร็จในแง่ที่ว่าราคาตกต่ำลงมาอะไรเงี้ยนะครับมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยถ้าเป็นบ้านที่ยังอยู่ในมือผู้ประกอบการ 230,000 หน่วยในกรุงเทพเนี่ยครับราคาขายเนี่ยอาจจะลดลงไป 0.3% นิดเดียวเท่ากับไม่ได้ลดเนี่ยนะครับแต่ถ้าเป็นบ้านที่เพิ่งสร้างเสร็จวันนี้ ภายในเวลา 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งสร้างเสร็จไม่นานเนี่ยครับราคายังเพิ่มขึ้นนิดหน่อยอาจจะสัก 2-3% อะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าเป็นบ้านเก่าที่อยู่มานานแล้วเนี่ย30 ปีเนี่ยราคาก็ยังทรงๆไม่ได้ลดลงเท่าไหร่นะครับอันนี้เป็นเพราะว่าในแง่หนึ่งมีค่าเสื่อมแต่ในแง่หนึ่งเนี่ยของเก่าเนี่ยมันราคาค่อนข้างที่จะถูกมันก็เลยยังราคาเพิ่มขึ้นนิดหน่อยอย่างเงี้ยนะครับ
ขออนุญาตกลับไปที่เรื่องของ สถานการณ์
ครับผม
สถานการณ์ของผู้ประกอบการ
ครับผม
อสังหาริมทรัพย์ คนรับสร้างบ้านเราถึง บริษัทบ้านใหญ่ๆแล้วกันตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงครับ
ในภาพหนึ่งเนี่ยนะมันเป็นสองภาพที่จะแย้งกันในภาพหนึ่งเนี่ย10 บริษัทที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพเนี่ยนะครับมันผลิตบ้านประมาณ 60% ของทั้งตลาดในกรุงเทพแสดงว่าเป็นธุรกิจกึ่งผูกขาด
10 บริษัท
นะ 10 บริษัทแรกเนี่ยนะครับเป็นธุรกิจกึ่งผูกขาดไอ้ธุรกิจที่เป็น SME เนี่ยนะที่เป็นธุรกิจเล็กๆกลางๆเนี่ยนะที่เป็นพัฒนาบ้านจัดสรรเนี่ย มีจำนวนมากแต่ว่าผลิตได้แค่ประมาณสัก 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะจริงๆแล้วนโยบายรัฐบาลเนี่ยควรจะส่งเสริมรายย่อยแต่นี่เราไป เน้นส่งเสริมรายใหญ่ไปเนี่ยนะครับนะแล้วก็พวกนี้สร้างกันจำเยอะมากนะแต่ถ้าเทียบกับจีนเนี่ยครับ10 บริษัทแรกของไทยแล้วเนี่ยนะถ้าเทียบกับประเทศจีนอันดับที่ 9 ของจีนเนี่ยเขายังใหญ่กว่าเราเลยนะครับนะดังนั้นถ้าเกิดว่าต่อไปเกิดจีนมาลงทุนสร้างบ้านจัดสรรแข่งคนไทยนี่ developer ไทยคงจะจอดไม่ต้องแจวแล้วอันนี้
อืม
นะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งแต่ว่าในอนาคตอันยาวไกลออกไปเนี่ยนะครับการโดยที่ว่าเรามีบ้านมือสองมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
ครับ
การผลิตบ้านมือหนึ่งก็จะชะลอตัวลงนะครับ
อืม
ดังนั้นการขายบ้านมือสองเนี่ยก็จะมาแทนที่
อืม
ดังนั้นจะผลิตมากๆเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยจะไม่ได้แล้ว
อืม
อย่างในอเมริกาเนี่ยปีหนึ่งบริษัทรายใหญ่เนี่ยจะผลิตประมาณสัก 80,000 หน่วย
อืม
นะซึ่งไม่มากเท่าไหร่
อืม
นะทั้งประเทศอเมริกาใหญ่กว่าเรานั่ง 5-6 เท่าในแง่ประชากรในแง่ขนาดที่ดินเนี่ยยากมากกว่าเรา19
อืม
เท่าเนี่ยนะครับแต่ว่าบริษัทรายใหญ่ที่สุดเนี่ย ในด้านอสังหาริมทรัพย์ไม่ใช่บริษัทพัฒนาที่ดินแล้วแต่บริษัทในหน้าบริษัทในหน้าเนี่ยกลับใหญ่กว่าบริษัทพัฒนาที่ดินสิเนื่องจากพวกนี้มันขายทีนึงเป็นหมื่นๆยูนิตมากกว่าพวกบริษัทพัฒนาที่ดินด้วยซ้ำไปนะครับ
เฮ้ยอาจารย์อันนี้จริงไหมถามเป็นความรู้ก็คือเขาบอกว่าตอนนี้มันเป็นเทรนด์การทำธุรกิจ renovate บ้านตอนแล้วตอนนี้ยอดกำลังพุ่งขึ้นเลย
ครับ ก็
ก็คือ
แล้วแต่มันอยู่ที่ต้นทุนที่เราซื้อมาซื้อบ้านราคาล้านหนึ่งเนี่ยนะถ้าเราสามารถที่จะซื้อมาได้ในราคา 700,000เนี่ยนะครับล้านหนึ่งซื้อมาได้ที่700,000หรือล้านหนึ่งซื้อมาได้600,000เนี่ยแล้วก็ใส่ตะกร้าล้างน้ำนะไป แต่งหน้าทาปากสักหน่อยเนี่ยครับอันนี้เราก็จะสามารถขายได้เช่นเราใส่ไปประมาณสัก200,000 เราจะได้กำไรอีก200,000 นะอันนี้ก็เป็นไปได้แต่ถ้าเราซื้อแบบว่าค่อนข้างที่จะแพงเกินไปเนี่ยตกแต่งแล้วอาจจะไม่คุ้มก็จะมีเหมือนกัน
อืม อืม ก็ มีข้อควรระวังหรือข้อเสนอแนะยังไงเมื่อเปรียบเทียบระหว่างบ้าน renovate ซึ่งตอนนี้ขายเยอะมากๆแล้วทำขายเยอะมากๆกับบ้านมือหนึ่ง
ครับ บ้าน renovate มันก็ถูกกว่าอยู่แล้วนี่นะครับดังนั้นถ้าเราสามารถที่จะ
กว่า
renovate ให้มันสวยๆเนี่ยนะใส่ตะกร้าล้างน้ำเนี่ยเราไม่ได้ย้อมแมวขายย้อมแมวขายนี่อีกเรื่องนึงนี่ใส่ตะกร้าล้างน้ำให้มันดีขึ้นอย่างเช่นเป็นสุภาพสตรีเนี่ยออกไปข้างนอกต้องทาปากนะปกติถ้ามีความสวยอยู่ที่ 80% ถ้าเราทาปากจะ 90% อย่างนี้เป็นต้นนะดังนั้นถ้าแต่งหน้าทาปากให้มันดูดีเนี่ยมันก็จะทำให้เราสามารถที่จะขายได้
ในอาจารย์อาจจะพูดในฐานะผมเป็นผู้บริโภคอาจจะแนะนำหน่อยระหว่างบ้าน
ครับผม
renovate กับบ้านมือหนึ่งเนี่ยอะไรข้อควรระวังข้อแนะนำ
แต่ว่าอะไรก็ตามที่มันหนึ่งเนี่ย จะซื้อบ้านเนี่ยต้องดูว่าทำเลเป็นยังไงบ้างนะทำเลมันดีกว่าไหมนะอันที่สองเรื่องราคา
อืม
นะราคาที่เราจะซื้อนั้นเนี่ยมันคุ้มหรือเปล่า
อืม
นะอย่างสมมติเราจะดูแต่พวกบ้านมือหนึ่งอย่างเดียวก็ตามเนี่ยเราก็ต้องดูประมาณสัก10โครงการโดยรอบนะว่าอันไหนคุ้มกว่ากันและขณะเดียวกันเราเปรียบเทียบบ้านมือสองด้วยก็ได้
อืม
นะอย่างที่บอกเนี่ยผมเองก็ตอนตั้งแต่หนุ่มๆมาเนี่ยก็ซื้อบ้านมือสองเยอะ
อืม
นะบางทีเน็กไทมือสองก็มีอะไรไม่รู้เจ้าของมาทวงคืนบ้างไหม แต่ไม่ต้องกลัว
อืม
เพราะเราซื้อมาด้วยเงินสุจริตของเราเนี่ยนะครับ
อืม
นะมันมักจะถูกกว่าดังนั้นคุ้มค่ากว่าที่เราจะซื้อมือสองเนี่ยครับและบางคนเนี่ยมันอาจจะเคยได้ยินเนี่ยดาราเนี่ยไปซื้อบ้านราคา150ล้านไปตกแต่งไปอีก50ล้านรวมแล้ว200ล้านขายไม่ออกขายมา 2-3 ปีแล้วขายไม่ออกจะขายออกได้ไงรู้ว่าเราขายตามราคาที่เราต้นทุนลงไปเนี่ยจริงๆแล้วบ้านถ้าเราต้องการจะขายด่วนเนี่ยนะมันต้องลดอย่างน้อยประมาณสัก 20-30% เนื้อขายได้อยู่ดีๆเราจะแบบว่าซื้อมาราคาเท่านี้แล้วบวกค่าตกแต่งไปอีกอันนี้ไม่ได้นะดังนั้นก็จะถ้าเราซื้อประเภทมือสองประเภทนี้เราต้องลดเยอะ
อยากถามมุมมองความเห็นว่า บท ถ้าสมมติอาจารย์เป็นรัฐบาลอ่ะและอาจารย์จะมีส่วนในการช่วยวิกฤตที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์หรือผู้บริโภคเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
อาจารย์จะทำยังไง
อันแรกเลยเนี่ยก็ต้องแบบว่ามี การกำหนดให้เงินดาวของชาวบ้านที่ดาวไปเนี่ยนะครับได้รับการคุ้มครองจะได้มีคนต่างเก็บไว้ให้ถ้าเกิดบริษัทนั้นมันเจ๊งไปเนี่ยได้เงินคืนพร้อมดอกเบี้ย
อืม
ไม่ใช่ว่าแบบ developer เก็บไปเสร็จแล้วถ้าเกิดบริษัท developer มันเจ๊งขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ต้องไปใช้หนี้ธนาคารก่อน
อืม
แล้วก่อนที่มาใช้หนี้เราแล้วหนี้เราก็สูญหายไปเนี่ยอย่างนี้ไม่ได้ถ้าเกิดว่ามีการคุ้มครองเงินดาวอย่างนี้ชาวบ้านจะมีความมั่นใจชาวบ้านก็แห่กันมาซื้อ
อืม ครับ อืม
นะอันที่สองที่เราสามารถที่จะทำได้เนี่ยก็ ต้องมีการควบคุมผู้ประกอบการบ้าง
อืม
อย่างเช่นว่ามี license ว่าใครเป็นผู้ประกอบการต้องทำยังไงบ้าง
อืม
นะมีจรรยาบรรณยังไงบ้างหรือว่าบริเวณที่มันมีความเฟ้อแล้วเนี่ยมันแถวนี้ไม่ควรจะสร้างแล้วเนี่ยต้องสั่งให้หยุดได้บ้าง
อืม
เหมือนอย่างในมาเลเซียอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
ไม่ใช่ว่าปล่อยให้เขาตะบี้ตะบันสร้างกันส่งเดชอะไรเงี้ยไม่ได้นะเรื่องที่3เนี่ยเราก็อาจจะไม่ขอลดดอกเบี้ยกับทางธนาคารบ้าง
อืม อืม อืม
นะเราจะสั่งที่กรุงไทยหรือว่าไอ้ ออมสินหรือว่าธอส.กันก่อนเนี่ยครับ
ธอส อืม
นะถ้าไม่นั้นเราอาจจะบอกขู่ว่าเนี่ยเราจะเชิญแบงก์ต่างชาติมา
อืม
แข่งขันด้วยนะเพราะแบงก์ต่างชาติมันแข่งขันแล้วมันอาจจะทำให้ดอกเบี้ยถูกลงใช่ไหมแต่พอดีมัน
อืม อืม
เป็นธุรกิจกึ่งผูกขาดเราก็เลยอาจพูดมากไม่ค่อยได้บางคนก็เลยน้ำท่วมปากอะไรเงี้ยครับ
อืม <laughs> โอเคครับอาจารย์เดี๋ยวชวนถามเรื่อง หลักคิดอะไรบางอย่างก็คือเรื่องของการเรื่องของทุนต่างชาตินะครับอาจารย์
ครับผม
มันมีความเชื่อที่ว่าให้ต่างชาติมาซื้ออสังหาริมทรัพย์เยอะๆมันจะช่วยกระตุ้น เศรษฐกิจของประเทศ
ครับผม
อาจารย์จริงไหม
อันนี้เป็นความเท็จเลยครับไม่เป็นความจริงเลยอย่างนี้ตอนปัจจุบันนี้เนี่ยในยุโรปเนี่ยนะครับเขาเริ่มออกกฎหมายแล้วว่าจะควบคุมให้ต่างชาติมาซื้อนะหรือในอเมริกาเองเนี่ยก็ควบคุมเหมือนกันเพราะจีนเนี่ยเที่ยวไปซื้อกันเยอะแยะไปหมดเลยอะไรเงี้ยเนี่ยนะครับนะซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้ช่วยกระตุ้นไปเลยว่าพวกนี้มันก็แทรกซึมเข้ามาในทางการเมืองบ้างหรือบางทีมันก็ซื้อแล้วไม่อยู่ทิ้งไว้อย่างนั้นเนี่ยนะครับนะไม่ให้เกิดประโยชน์เท่าที่ควรเนี่ยดังนั้นการที่เราจะให้ต่างชาติมาซื้อเนี่ยมันไม่ได้ช่วยกระตุ้นใดๆเลยเนี่ยครับนะถ้าจะช่วยกระตุ้นเนี่ยมันต้องมีบางอย่าง
ยังไงอาจารย์ อืม อืม อืม
เช่นว่าอันที่หนึ่งเนี่ยเก็บภาษีซื้อ
อืม
อย่างในสิงคโปร์เนี่ยมันเก็บภาษีซื้อถึง 60% ฮ่องกงเก็บภาษีซื้อ 30% เมืองไทยไม่เก็บภาษีสักบาทนึงเลยเนี่ยอย่างนี้จะเอาเงินที่ไหนมากระตุ้นเศรษฐกิจใช่ไหมไม่ได้อะไรสักบาทนึงหรือว่าภาษี ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ย
อืม
นะเมืองนอกเขาเก็บกัน 1% อย่างเช่นท่านชัชชาติเนี่ยท่านชัชชาติไปซื้อบ้านในอเมริการาคา40ล้านปีนึงต้องจ่าย70ล้านเนี่ยปีนึงต้องจ่าย
อืม
700,000 เป็นภาษี
อืม
เมืองไทยเราฝรั่งมาซื้อ70ล้านราคาประเมินรายการไม่ถึง
อืม
นะอาจจะไม่ต้องจ่ายเลยนะหรือว่าถ้าเกิดขายต่อนะเสียชัชชาติซื้อมา
อืม อืม
30ล้านขายต่อไปได้กำไรมา40ล้านต้องเสียภาษี 20%
อืม
นะ8ล้านเมืองไทยเราก็แทบไม่เสียอะไรเลย
อืม
อย่างนี้เราจะเอาเงินที่ไหนมากระตุ้นเศรษฐกิจนะ
อ้าวไม่คือ มันขัดกับสิ่งที่คนเข้าใจแล้วเนี่ยอาจารย์เออ
เข้าใจว่าไง
เข้าใจว่าน่าจะเข้าเงินเข้ามาก็น่าจะแบบ
ไม่ได้มันไม่ได้เก็บภาษีอะไรเขาเลย นะไม่ได้เก็บภาษีอะไรสักบาทนึงเลยนะดังนั้นเราก็ไม่ได้เงินมากระตุ้นเศรษฐกิจ
เหรอครับ
บางคนบอกว่าเฮ้ยต่อให้คนจีนเนี่ยนะมาอยู่ไปเรื่อยนะถึง generation ที่2เนี่ยเขาจะถูกกลืนเป็นคนไทยไปแล้วนะเหมือนกับพวกคนจีนสมัยเสื่อผืนหมอนใบอาม่าผมอะไรเงี้ยนะแต่พวกจีนยุคนี้กับเสื่อผืนหมอนใบมันคนละยุค
อืม อืม
นะพวกนี้มันพอ generation ที่2ประเทศไทยโดนก็กลืนไปแล้วก็ไม่แน่นะ
อืมอืมอืม
มันไม่ใช่แบบที่เราเคยคิดอย่างนั้นนะครับหรือบางคนบอกโอ้มันยกที่ดินไปไม่ได้ไม่ต้องกลัวนะมันยกไปที่ไหนแล้วมันจะมาตั้งเมืองขึ้นที่นี่มันจะยกไปทำไมนะมันจะมาเมืองไทยเป็นเมืองขึ้น นะดังนั้นเนี่ยไอ้ที่พูดปลอบขวัญอะไรทั้งหลายเนี่ยเป็นการพูดที่อยู่บนสมมติฐานที่ไม่เป็นความจริง
อาจารย์กังวลเรื่องของทุนจีนทุนอสังหาริมทรัพย์จีนไหมครับที่ เริ่มเข้ามาในประเทศเราเยอะขึ้นแล้วก็มีโครงการเกิดขึ้นโดยแบบเฮ้ยบริษัทนี่บริษัทจีนนะอะไรเงี้ยอันนี้อาจารย์กังวลเลยไหม
ใช่ ก็ควรจะมีการแก้ไขนะเพราะว่าอย่างคนไทยเนี่ยไปซื้อบ้านที่เมืองจีนหรือคนต่างชาติไปซื้อที่เมืองจีนซื้อไม่ได้
อืม
เช่าได้แค่70ปีแต่ส่วนมากเช่าได้แค่50นะแต่คนจีนมาซื้อที่เมืองไทยนี่ซื้อได้ฟรีเลยอย่างนี้เท่ากับว่าเรารักคนจีนมากกว่าสีจิ้นผิงรักคนจีนก็อีกนะอย่างนี้นี่ใช้ไม่ได้อะไรเงี้ยนะ
อืม กฎของเรายังอ่อนใช่ไหม
อ๋อและคนไทยจะไปซื้อบ้านที่เมืองจีนเนี่ยผมไปสอนหนังสือที่มหาลัยเซี่ยเหมินเนี่ยถ้าผมจะไปซื้อเนี่ยผมต้องไปอยู่ที่นั่น2ปีก่อน ไม่ใช่อยู่เฉยๆเป็นอีแร้งลงมาจิกกินเหยื่อได้เลยอะไรเงี้ยไม่ใช่นะอย่างบ้านเรานี่ปล่อยฟรีอย่างนี้นี่ถ้าเกิดเราไม่มีมาตรการใดๆเลยเรื่องไว้มาเลเซียเนี่ยเขากำหนดเลยนะคุณต้องซื้อบ้านราคาตั้งแต่15ล้านขึ้นไป นะอินโดบอก10ล้าน นะหรือว่า ออสเตรเลียบอกคุณซื้อได้แต่บ้านมือหนึ่งบ้านมือสองห้ามซื้อเดี๋ยวมันไปแย่งชาวบ้านซื้อชาวบ้านเดือดร้อนไอ้นี่มันซื้อตะลุยได้ทุกระดับราคาเลยนะอย่างนี้นี่ถ้าเกิดเราไม่ได้คุ้มครองประเทศชาติของเราเลยคนไทยเราเลย
ถ้าปล่อยสภาพนี้เกิดขึ้นต่อไปมันจะเป็นยังไง
มันก็จะเข้ามาครอบงำบ้านเมืองเราก็อาจจะเหมือนที่เซี่ยงไฮ้มาจะมีสวนสาธารณะส่วนตัวของเขาใช่ไหมคนไทยและหมาห้ามเข้าเหมือนที่เซี่ยงไฮ้แบบคนจีนและหมาห้ามเข้าอะไรเงี้ยในหนังเรื่องบรูซลีอะไรเงี้ย
อาจารย์ห่วง เออเออ อาจารย์
คือในจริงๆมันไม่ได้เขียนตรงๆถึงขนาดนั้นหรอกตามประวัติศาสตร์มันเขียนบอกว่าเนี่ยไอ้พวกที่เป็นอาม่าที่มาคอยเลี้ยงดูเด็กฝรั่งเนี่ยห้ามนั่งม้านั่งที่อยู่ในสวนสาธารณะนะให้ยืนอย่างเดียว
อืม
นะเพราะว่าสวนสาธารณะเนี่ยให้ชาวต่างชาติเท่านั้นอะไรเงี้ย
อืม
เนี่ยมันก็เลยเขียนว่าคนจีนและหมาห้ามเข้าอะไรเงี้ย ยกเว้นหมาที่ฝรั่งจูงเข้าไปได้อะไร
โอ้ ชวนคุยเรื่องที่กำลังเป็นกระแสตอนนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของนโยบายบ้านเพื่อคนไทย
ได้ครับได้ครับ ดีครับดีครับ
ในภาพกว้างอ่ะอาจารย์เห็นยังไงกับเรื่องนี้
ครับนี่จริงๆผมก็ เชียร์รัฐบาลนี้นะในแง่ที่ว่าก็เมื่อก่อนนี้ก็เป็นตัวแทนฝ่ายประชาธิปไตยอะไรประมาณนั้นเนี่ยนะครับนะแต่ว่าเรื่องนี้เรื่องที่เป็นเรื่องเดียวที่ผมไม่ได้เห็นด้วยอะไรเงี้ยตั้งแต่สมัยบ้านมั่นบ้านอะไรด้านเอื้ออาทรแล้วอะไรเงี้ยเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าจริงๆแล้วไม่มีความจำเป็นต้องไปสร้างเลย
เอื้ออาทร อ้าว
นะครับเนื่องจากว่า
เพราะอะไร
ประการแรกเนี่ยเอาที่ดินตรงแถวกม.11เนี่ยมาสร้างเนี่ยนะตรงนั้นเนี่ยนะกม.11คนนึกว่าอยู่ชานเมืองจริงๆมันอยู่หลังปตท.นี่เองนะราคาที่ดินผมตีราคาไว้ประมาณตารางวาละ 300,000 นะแล้วคุณมาแบ่งให้ชาวบ้านอยู่กันพันกว่าครัวเรือนเนี่ยเท่ากับครัวเรือนหนึ่งได้แบบหลังหนึ่งเนี่ยคอนโดยูนิตหนึ่งได้ประมาณล้านกว่าบาทเข้าไปแล้วนะแล้วก็ค่าก่อสร้างไปอีก700,000นะรวมแล้ว2ล้านกว่าบาทรวมค่าดำเนินการด้วย3ล้านคุณมาขายแค่ก็2ล้านนี่เราแผ่นดินที่มันแพงๆเนี่ยมายกให้คนแค่จำนวนหนึ่งเนี่ยมันไม่เป็นธรรม แต่ถ้าเราเป็นแบบว่าอยู่ ป่าเสื่อมโทรมนะแล้วเรายกให้ชาวบ้านที่ไม่มีที่ทำกินน่ะ
อืม
ไม่ยกให้เราเป็นที่สปก.ให้ไว้ทำกินเนี่ยอันนั้นเป็นไปได้ช่วยคนจนอันนี้มันก็ไม่ได้จนอะไรนะแล้วไปช่วยอย่างนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราสมบัติของแผ่นดินไปแบ่งแยกไปแจกจ่ายให้คนอย่างไม่เท่าเทียมอะไรเงี้ยนะครับ
เอ๊ะ อาจารย์ย้อนกับสิ่งที่เขาพูดมามากเลยเขาเสนอว่าจริงๆแล้วนโยบายบ้านเพื่อคนไทยเนี่ยจริงๆมันคือสร้างความเท่าเทียมนะอาจารย์ลดความเหลื่อมล้ำนะ
โอ้ ไม่ใช่เลยมันเป็นสร้างความเท่าเทียมสร้างความเหลื่อมล้ำเลยสมมติถ้าเกิดอยู่ดีๆผมไปจองเนี่ยอย่างลูกผมเนี่ยยังไม่มีบ้านของตัวเองเหมือนกันผมก็ให้ลูกไปจองได้ นะมันไม่ได้ดูเลยว่าจนหรือไม่จนเพราะเป็นบ้านตั้งตัวสำหรับคนไม่ได้สำหรับคนจนถ้าไม่ได้สำหรับคนจนคุณไปช่วยเขาทำไมทุกวันนี้เนี่ยนะแถวนั้นเนี่ยยังมีคอนโดเป็นพันหน่วยนะขายราคาเดียวกับที่บ้านนี้เลย นะขายราคา
ก็คือราคาล้านนิดๆจนถึง2 ล้าน
เจ็ดใช่
เออ
จนถึงประมาณ3 ล้านเนี่ยที่เขาเขียนไว้เนี่ยนะแถวนั้นมีเต็มไปเลยผมทำเป็นแผนที่ไว้ให้ดูเลยเต็มไปหมดเลยมีพันกว่าหน่วย
เออ อ๋ออาจารย์ research มาแล้ว
research ไปแล้วแล้วก็ถ้าเป็นมือสองเนี่ยอีกเป็นหมื่น
ตรงนั้นนะ
ตั้งแถวนั้นเนี่ย
แล้วราคาแพงไหม
ราคาพอๆกับที่ขายอยู่เลย นะดังนั้นเนี่ยถ้าเราช่วยจริงเนี่ย
เออ
เราแล้วตอนนี้เราทำไปแล้วเสียพื้นที่ของ
เออ
การรถไฟไปอีก
เออ
นะอันนี้เราปล้นที่รถไฟไปแล้วอย่างนี้นะอย่างรถไฟที่ เซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ยนะ47 ไร่เนี่ยปีล่าสุด67เนี่ยนะเซ็นทรัลต้องจ่ายให้รัฐบาลให้กับการรถไฟพันกว่าล้าน
อืมอืม
อันนี้ไปเช่า100 ล้านเอง
อืม
100 ล้านนี่เช่าทั้งที่กม.11ทั้งที่เชียงรากด้วย
อืมอืม
นะแล้วก็ที่เชียงใหม่ด้วยที่เชียงใหม่ก็ตารางวาละ 60,000 ที่เชียงรากตารางวาละ
อืม
10,000 อันนี้ตารางวาละ 300,000 รวมๆกันแล้วเนี่ยมันควรจะเป็นประมาณ
อืม
2,000 ล้าน
อืม
แล้วเช่าแค่100 ล้าน
อืม
แล้วบอกว่าจะเช่าให้ได้99
อ๋อ
ปีด้วยโอ้ตา
อ๋อสามที่ร้อยล้านทั้งหมด
ทั้งหมดเนี่ยดูอย่างนี้มันเอาที่เราควรจะเอาที่ตรงนี้นะเอาไปสร้างอย่างอื่นดีกว่าเคยมีตัวอย่างมาแล้ว
อืม
ตรงบริเวณกระทรวงการต่างประเทศรู้จักใช่ไหม
อืม
แล้วก็มหาลัยมหิดลตรงพานรามาธิบดีสถานพันมะเร็งตรงแถวนั้นเนี่ยนะเมื่อก่อนเป็นสลัมใหญ่มากเลย
อืม ครับ
นะก็เชิญออกไปแล้วเอามาสร้างอย่างเงี้ย
อืม
มันดีกว่าไหมแต่ที่ตรงกม.11เรามาสร้างโรงพยาบาลมั่งเอามาสร้างสาธารณูปโภคอะไรที่มันดีต่อส่วนรวมเนี่ยนะ
อืมอืม
มันดีกว่าที่เราจะมาแจกจ่ายให้คนที่บังเอิญไปจับฉลากได้มาเนี่ย
อ๋อ1,200 คน อ่า
ใช่ไอ้พวกนี้ถูกหวยเลยถูกหวยรางวัลที่1ครึ่งใบก็เท่าประมาณถูกหวยประมาณ3
อ่า อืม
ล้านเนี่ย
อืมอืม
จาก 6 ล้านบาทอะไรเงี้ยนะ
อืมอันนี้อาจารย์อาจจะไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลในมุมนี้ก็คือจริงๆมันก็ช่วยคนได้จริงแต่มันน้อยอย่างนี้เหรออาจารย์
ใช่ใช่ ใช่แล้วก็คนที่ได้ไปก็คือคนที่ได้เปรียบคนอื่นเขา
อืมอืมอืม
นะคือปกติในทางหลักการช่วยเหลือคนในประเทศชาติคือช่วยเหลือคนที่จนๆนะอันนี้อยู่ไม่จนผ่าไปช่วยเขาทำไม
แล้วอาจารย์จะทำยังไงถ้าเป็นอาจารย์เนี่ยมันมีปัญหาเนี่ยคนไม่คนคนรุ่นใหม่ที่เพิ่งเข้าทำงานไม่สามารถที่จะเข้าถึงอสังหาริมทรัพย์ได้
ได้เยอะแยะไปอย่างที่บอกเนี่ยบ้านราคาขายราคาต่ำกว่าที่เขาทำเนี่ยยังมีตั้งเยอะแยะหรือถ้าเหมือนที่เขาทำเนี่ยยังมีตั้งเยอะแยะ
อืม
ในพื้นที่เดียวกันนั้นเลยเนี่ยนะหรือถ้าเราจะซื้อถูกไว้หน่อยไปถึงรังสิตไปถึงสงประภาเนี่ยยังถูกๆไม่กี่แสนคอนโดไม่กี่แสนยังมีเยอะแยะเลย
ถ้าเป็นอาจารย์เป็นรัฐบาลสมมติอาจารย์เป็น นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีอะไรอ่ะที่เกี่ยวข้องอาจารย์ทำไง
เราไม่ต้องทำอะไรเลยก็ส่งเสริมให้ภาคเอกชนไปสร้างเพราะมันเหลืออยู่ตั้ง 230,000 หน่วยทุกวันเนี้ย นะส่งเสริมให้มันขายให้มันออกไปให้มันลดราคาหน่อย
หมายถึงส่งเสริมให้ขาย230,000ให้ออกใช่ไหม
โดยคุณยอมลดราคาหน่อยไหม
อาจารย์จะใช้มาตรการอาจารย์จะใช้มาตรการอะไร
ขอให้เขาลดราคาสินะลดราคาหรือไม่ก็รัฐบาลไปส่งเอาเงินไปช่วยเขาหน่อยถ้าเป็นคนจนนะที่ไม่จนแล้วไม่ช่วย
อ่า อ่า
นะหรือว่าอาจจะบอกแบงก์บอกให้คุณลดดอกเบี้ยลงมาหน่อย
อ่า
นะเพื่อจะผ่อนได้ถูกๆลงไม่ใช่ 6-7%
อ่า
นะอันนี้ก็จะช่วยได้เยอะเลย
อันนี้คือเป็นการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างที่ดีกว่าและเป็นธรรมกว่าอย่างนี้เหรอ
ใช่ และที่ทำเนี่ยมันแค่น้ำจิ้มนะอย่างเช่นว่า
ยังไง
มันเป็นแค่น้ำจิ้มแล้วเป็นการโฆษณาชวนเชื่ออย่างหนึ่งก็คือว่า
อ่า
1,000 กว่าหน่วยที่อยู่กม.11นะใครได้ไปถึงว่าถูกหวยใช่ไหม
ครับ
เชื่อว่าวันที่20 มกราคมเนี่ยคนแห่ไปจองกันเป็นแสน มันจะได้โอ้โหพอคนไปจองเป็นแสนเนี่ยรัฐบาลบอกเห็นไหมมีความต้องการสูง
อ่า
สร้างมันไปเลย300,000หน่วยเจ๊งพอดีเหมือนอย่างกรณีที่บ้านมั่นเอื้ออาทรเนี่ยเมื่อปี2546นะ รัฐบาลท่านทักษิณเนี่ยไปดูงานที่รัสเซียมาไปเห็นเขาสร้างแฟลตให้ชาวบ้านอยู่ก็เลยมาสร้างบ้านแค่เนี้ยปิ๊งมาแค่เนี้ยก็มาสร้างบ้านเอื้ออาทรเนี่ยนะแล้วก็จัด
อืม อืม
สร้างบ้านเดี่ยวขนาด25ตารางวาเนี่ยที่ของรังสิตคลอง3เนี่ยนะ
อืม อืม
ซึ่งขายแค่400,000 บาท
อืม
คนแห่มาจองซื้อกัน 150,000 คนแต่มีแค่ 400 กว่าหน่วย
อืม อืม
ก็เห็นไหมมีความต้องการสูง
อืม
เลยบอกจะสร้างล้านหน่วยแต่สร้างจริงๆไม่ได้เลยบอกกำหนดเป้าหมายเลย600,000 ตอนหลังเลยแค่300,000
อืม อืม อืม
แต่ 300,000 นี่ยังมีร้างอยู่เลยไม่มีคนอยู่ก็มี
อืมอืม
เนี่ยแสดงบางทีเราเป็นเชิงโฆษณาชวนเชื่ออย่างนึงเห็นไหมพันกว่าหน่วยนี่มีคนซื้อเยอะนะที่กม. 11ดังนั้นอย่าไปสร้างให้ทั่วเลยนี่
โอ้
อย่างนี้เนี่ยเป็นแผนการอย่างหนึ่ง
อืมอืม
นะแล้วไอ้ที่บอกว่าจะจ้างพวกผู้รับเหมามาสร้างคุณจะไปจ้างใครมาสร้างใช่ไหมจ้างจีนใช่ไหม คุณไปจ้างจีนมาสร้างแล้วคุณไม่ส่งเสริมผู้ประกอบการไทยเลย นะอันเนี้ยความเปิดเผยต่างๆนี้ไม่ชัดเจนเลยแต่ถ้าที่เปิดเผยมาก็มีข้อบกพร่องเยอะก็เลยต้องขออนุญาตค้านหน่อย
ก็คืออาจารย์ที่อาจารย์พยายามค้านก็คือมันยังเห็นข้อบกพร่องอยู่
ครับ โอ้ใช่
อันหนึ่งที่น่าสนใจคืออาจารย์พยากรณ์ว่า ภายในเดือนนี้ใช่ไหมครับที่เขาจะเปิดจองอ่ะปลายเดือนนี้
ครับ
อาจารย์ยืนยันว่าคนล้นหลามเลยจนต้องจัดฉลากเลยอาจารย์
โอ้โหใคร แน่นอนคนก็ตกอยากจะได้ทั้งนั้น
อาจารย์เห็นราคาเลยราคาดีไหมถูกไหม
เอาราคามันก็แต่8-9 แสนยังไงเนี่ยจนถึงประมาณสัก3 ล้าน
อ่า
ใหญ่สุดก็ประมาณ3 ล้านนี่แถวนั้นเนี่ยติดรถไฟฟ้า
อ่า
ใต้ดินเนี่ย 3 ล้าน2
อ่า
ล้านกว่าไม่เยอะแยะ
อืมอืม
นะ
อืม
จนถึงแถวอนุสาวรีย์ชัยเลยยังมีขายกันเลย นะอันนี้ไปสร้างทำไมก็ไม่รู้ทั้งที่
อืม
ภาคเอกชนก็มีสร้างอยู่แล้ว
อืมโอเคครับ
แล้วก็อาจจะลืมคิดค่าที่ดินเพราะค่าที่ดินไปเซ้งไปแค่100
ก็
ล้านอย่างเงี้ย
อืมอืม
นะ ถือว่าต่ำเกินไปเสียทำให้การรถไฟเสียผลประโยชน์
อาจารย์เสนอว่า ก็คือสามารถเอาไปทำประโยชน์ได้มากกว่านี้ถ้าคนส่วนใหญ่ได้มากกว่านี้ใช่ไหม
อย่างที่อย่างเซ็นทรัลลาดพร้าวเช่าปีหนึ่งเท่าไหร่เนี่ยใช่ไหมอันนี้เอาไปเช่าอย่างนี้เนี่ยนะหรือว่าอย่างปตท.ก็เช่าที่รถไฟเหมือนกันปีนึงก็เสียค่าเช่าตั้งเยอะ
อืม อืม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 ครับอาจารย์
แล้วถ้าเราไปให้เอกชนเช่าเนี่ยนะไม่ใช่ว่าเห็นแก่เอกชนนะจะได้เอาเงินที่จากเอกชนเช่าเนี่ยเอามาพัฒนาประเทศทางอื่น
อืม อืมอืมอืม
เป็นผลจะได้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมมากกว่า
อืมอืม
นะเพราะที่ดินตรงกม. 11เนี่ยชาวสุไหงโกลกชาวเชียงรายชาวหนองคายเนี่ยเป็นร่วมเป็นเจ้าของเป็นเจ้าของร่วมกัน
อืม อืมอืม
นะคุณจะไปฉกไปให้คนแค่พันกว่าครัวเรือนเนี่ย
อ่า ครับครับ
ไม่ได้
สมมุติว่านโยบายนี้ผมย้ายจากกม.11เพราะอาจารย์บอกว่าที่ดินมูลค่ามันสูงของส่วนรวมเอาไปทำอย่างอื่นได้ดีกว่านี้ ผมย้ายออกไปอยู่
เชียงรากไปเลยอันนี้เชียงรากที่ไกลๆนะ
ผมไปอยู่เชียงรากผมไปอยู่ อะไร บางบัวทองผมไปอยู่รังสิตคลองเจ็ด อาจารย์ค้านเหมือนเดิมไหม
ถ้าอยู่เชียงรากถ้าไปซื้อที่ดินเอกชนเชียงรากตารางวาละหมื่นเนี่ยไปทำเถอะ
อาจารย์บอกทำเถอะงี้ทำเถอะ
นะ ถ้าอยู่ในที่เอกชนนะแต่ยาวที่รถไฟ ที่รถไฟเขาเตรียมไว้เพื่อที่จะวันหน้าเพื่อจะขยายอะไรต่างๆเนี่ย
อ๋อ อาจารย์กำลังสื่อว่าอย่าเอาที่รัฐ
ใช่ นะเหมือนอย่างบ้านประชารัฐของพลเอกเปรมเหมือนกันไอ้พลเอกประยุทธ์เหมือนกันเนี่ยไปสร้างตรงที่ริมคลองเนี่ย
อืม อืม
เขาบุกรุกอยู่ฟรีมาตั้งนานยังอุตส่าห์ไปสร้างให้เขาอีกนะจริงๆไปซื้อที่ข้างๆสร้างก็ได้ตรงนั้นจะได้ทำถนนมันกว้างขึ้นใช่ไหมมันก็ป้องกันน้ำท่วมได้ด้วยแล้วทำถนนก็จะได้ขยายวิภาวดีมันแน่นอยู่แล้วพหลโยธินมันแน่นอยู่แล้วเราจะได้ทำถนนสี่เลนวิ่งไปถึงรังสิตเลย
อืม อืมอืม
นะดีกว่าที่มาให้พวกนี้นั่ง
อืม
อยู่คาอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยนะถือว่ามันไม่ได้เพื่อส่วนรวมเลย
เหตุผลเรื่องมนุษยธรรมเพียงพอไหม
เพื่อการหาเสียง เฮ้ยมันเป็นการหาเสียง ใช่ไหมเป็นการหาเสียงมนุษยธรรมอะไรพวกนี้นี่เขามีพอมีกินอยู่แล้วนะต้องช่วยคนจนๆอย่างนี้ดีกว่า
ครับแบบแม่ก็ได้ความรู้เรื่องว่าครับ
ถ้าเขาช่วยคนจนเนี่ยนะเราจะต้องแบบว่า
อืม
ให้เขาอยู่ไปแต่ว่าหายจนเมื่อไหร่นะ
อืม
ต้องออกเพื่อให้คนจนอื่นมาเสียบแทน
อืมอืม
แต่นโยบายนี้เนี่ยนะบ้านประชารัฐเนี่ยบ้าน เพื่อคนไทยเนี่ยเขาก็บอกว่าอีก5
อืม
ปีข้างหน้านะพอคุณซื้อไปเรียบร้อยแล้วคุณขายต่อได้แล้วอันนี้ปล่อยเขาเซ้งกันอยู่เนี่ยใช่ไหมขายต่อได้แล้ว
อืม เอาเหรอครับ
อีก5 ปีขายต่อก็เหมือนบ้านเอื้ออาทร
เออ
พออยู่ครบ5 ปีแล้วขายต่อได้เลย
เออเอางั้นที่อาจารย์บอกว่าใครจับได้1,200คนก็คือโชคดีจริงๆ
นะ โชคดีไปเลย